ห้ามไปเจนั้นได้ปะ นี่นี่ ฮึบ ทอดแล้วมามาแม่พร้อมแล้ว เอามาใส่อีกแม่บี ทอดแบบเหลืองๆเลย สวัสดีแม่สุพรบุญปาดครับเบานนท์คนขยันปาดแม่ข่อยมาลำบากอยู่กรุงเทพสองมือจังหาแม่จังหามาเบิง ข่อยเห็นโตเจ้าแล้ว โตจริงๆแล้วสวัสดีแม่โสพินครับอุดรหนาวบ่แม่ ไก่ทอดเกลือครับหมักเรียบร้อยแล้วนะครับทอดแล้ว แล้วก็ต้มยำขาหมู มื้อนี้โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย น่าอร่อยจังเบานนสวัสดีแม่ยันวงดีครับแม่ฮอดบ้านไป ขอบคุณเด้อดอกไม้ ให้พบพ่อแต่สิ่งดีงามความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเอาดอกไม้ไม่เฮ็ดบุญ ฮ้อนบักคักอีแม่ว่าป้าดอุดรคือฮ้อนเนาะ ไก่ทอดเกลือก่อน นะครับอันมือแดงมาเด้อแม่อย่ามาซาเด้อหลังหกโมงบ่ได้กินเด้อทีมงานข่อยหลาย นะครับหมักไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือจากหน่อยอันนี้วันมันปรุงเข่าก่อนบ่น้นจังเฮ็ด ก็ต้มยำขาหมูเตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วนะครับนี่ก็หาดฝานไว้เบิดแล้วผักเผือกเครื่องนัวคั่วแกงสำหรับการต้มยำบ่น้นเตรียมพร้อมเบิดแค่ใส่หม้อต้มน้ำให้เดือดนะครับก็แซ่บได้แล้ว นะครับมีน้ำพริกน้ำพริกเผาด้วยนะครับ บอกซื้อเพิ่นก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ น้ำพริกเผาด้วย หนึ่งกระปุกใหญ่ มะเขือเทศพร้อมแซ่บเทียแม่แซ่บแซ่บ บ่แซ่บให้ไปหาหมอเพิ่นมา เป็นตาแซ่บจ้าทอดไก่เป็นตาแซ่บสวัสดีแม่พยอมครับ วันนี้มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับแม่โสปินครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไลฟ์สดที่กลุ่มปิดเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีแม่สุพรหินบุตรดีครับแม่ลำไพชัยเกษตรแซ่บแซ่บบอนน สวัสดีแม่นภาพรดำคำครับบอนนกินน้ำแหน่ สวัสดีแม่ยวนใจครับ แม่ดูตลอด เป็นว่า ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน สวัสดีบ่าวนนสวัสดีพี่น้องครับสบายดีทั้งต่างประเทศน้ำเด้อ ตำเนาะแม่ยายบี บักยมไหม บักยมนะส้มสมนะ
ยม
แดดฮ้อนบ่ บ่อยากย่างหลายมันสีดำแม่ มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยหมอลำเลิกต่อก่อนน้ำน่องขอนแก่นหมอลำขอนใจพญาแถน หมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยครับพี่น้องย้ายมาจากหมอชิดสองเด้อมื้อนี้อยู่ที่ตลาดกินซ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหมองเกาหมองเกาเลิกตีหนึ่งนะครับเริ่มหนึ่งโมงหนึ่งทุ่ม เลิกตีหนึ่งนะครับหลังจากเลิกเรียบร้อยแล้วลูกหลานจะไปต่อที่ปากทางบ้านเก่าพันทอง ตรงข้ามไข่มุกหมูกระทะหมองเกาหมองเกาหมองน้ำทะเลขึ้นนั่นละแม่ กว่าสิเตยล่าแล้วน้ำจนท่วมหลังทะเลท่วมหลังเวทีมือมือนั่น สวัสดีแม่หะหาไทยชนกครับอยากน้ำเด้แม่โสพินมันวะ เอายัง